ครับคลิปนี้เราก็จะ พามารีวิวร้านกาแฟนะครับ นี่ กาแฟถูกรสชาติถูกใจครับ ราคาไม่แพงครับ 25 บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้ อยู่ที่บ้าน เทพอุดมนะครับนี่ตั้งอยู่ติดถนน สังขะลันแต้นะครับตอนนี้นี่อยู่ติดถนนเลยครับ นี่ออกจากสี่แยกบันดมมาก็เจอเลยอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ครับร้านก้อยกาแฟ แอนชาเอ้าทำไมมืดแท้ ครับผม นี่ร้านก้อยกาแฟแอนชา ครับมีเมนูหลากหลายครับตอนนี้ มีแซนด์วิชด้วยครับนี่ นี่ครับเมนูเยอะแยะเลยครับเนี่ย ราคาไม่แรงครับรสชาติถูกใจอร่อยถูกใจครับตัวนี้ ครับนี่ร้านประดับได้สวยงามมากครับเนี่ย น่านั่งทานครับติดถนนนะครับติดถนนอยู่ครับเนี่ยเลยสี่แยกปันดมมาอยู่ซ้ายมือครับเลยมาประมาณ50 เมตร ครับผมแวะมาอุดหนุนกันได้ครับตอนนี้ ครับ ครับ วันนี้ก็แวะมาบริการครับ ร้านค้าในชุมชนของเราครับผม ใครที่เคยมาอุดหนุนแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ครับนี่เสร็จแล้วครับขอบคุณครับแม่ค้า